ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ประจำเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ชาวราศีกันย์นะครับ ก็จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระพุธนะเราจะเรียกว่าตนุนะฮะอะไรที่อยู่ในราศีกันเนาะนะครับ เราจะเรียกว่าตนุอีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมถุนนะครับ เราจะเรียกว่าภพกรรมะ ที่แปลว่าการงานการกระทำความรับผิดชอบวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับ ดาวพระพุธไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเกิดเหตุเรื่องนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าในช่วงของนะครับเดือนนี้ นะครับ ดาวพระพุธก็ยังคงอยู่ในราศีเมษและก็ไม่ได้ไปไหนนะแต่จะมีอาการในเรื่องของการเดินหน้าถอยหลังนะครับ นิดนึงนะครับ ส่งผลในเรื่องของเอกสารสัญญา หรือการตัดสินใจอะไรยังไงนะครับ มันจะมีการเดินหน้าถอยหลังยุกยิกยุกยิกนะนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตนุก็คือตัวเรานะครับ วิ่งเข้าไปอยู่ในราศีเมษนะครับ ในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเลยเนาะก็ต้องบอกว่าการที่ตนุไปอยู่ในเรือนมรณะและเป็นดาวพระพุธก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ นะครับ ชาวราศีกันจะแพ้ทางในเรื่องของคำพูด เอกสารสัญญานะครับนะบางครั้งเราอาจจะทำนู่นทำนี่นะครับ พูดไปอาจจะเหมือนกับคนอื่นเข้าใจผิดนะก็ขอให้เรามาระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ ดาวพระพุธเป็นดาวเจรจาสื่อสารขีดเขียนนะพอตกมรณะก็จะส่งผลให้เรายุ่งยุ่งวุ่นนะครับ แล้วก็จะเป็นช่วงที่นะครับ ก็ต้องบอกว่าตนุรักษ์เนี่ย ตกภพมรณะเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของความเศร้าโศกเสียใจนะครับ ผิดหวังนะ แต่ว่าเราจะเสียใจอะไร หรือเราจะผิดหวังเรื่องอะไรนะครับ มันก็ต้องอยู่ที่ว่าพื้นดวงเดิมของเรามีดาวอะไรตั้งรับ ก็จะเป็นการบอกเหตุประมาณนั้น แน่นอนนะครับ การที่ตนุรักอยู่ในเรือนของมรณะส่งผลให้ชาวราศีกันในช่วงของเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะครับนะไม่ค่อยจะสู้ดีนะ อีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนกัมมะนะครับกัมมะตกมรณะก็แสดงว่านะครับวิถีชีวิตหรือการดำเนินชีวิตช่วงนี้มักที่จะติดติดขัดขัด นะครับ ก็ จะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมของแต่ละคนมีดาวอะไรตั้งรับ แต่แน่ๆนะครับ การที่กัมมะตกมรณะจะทำให้เราเบื่อวิถีชีวิตเดิมๆนะครับ หรือจะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างจะแพ้ทางนะ ช่วงนี้นะจะทำอะไรเกี่ยวเรื่องของการตัดสินใจ นะครับจะทำอะไรก็สุดแท้แต่นะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของมุมมองความคิดตนุรักตกมรณะอันนี้ถือว่าไม่ดีเลยนะครับนะสำหรับชาวราศีกันก็เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าเป็นแค่หลักเดือนนะครับทำอะไรยังไงก็ขอให้มีสติรอบคอบนะครับช่วง จุดที่ต้องระมัดระวังนะครับตนุรักเนี่ยนะครับนะในช่วงของวันที่หนึ่งถึงสามสิบเนี่ยเสวยทริโทแห่งฤกษ์นะครับแต่เริ่มจะมีการเดินถอยหลังนะครับเขาเรียกว่าองศาถอยหลังเนี่ยจะเป็นในวันที่นะครับสิบห้าเป็นต้นไปเนาะจุดที่ให้คุณกับดวงชะตาจะเป็นในวันที่สิบสี่ถึงสิบห้าเราจะเข้านวามปุเอกช่วงนั้นพอที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้นิดหน่อย นะครับแต่จุดที่ ไม่ควรทำเลยหรือตัดสินใจเลยนะครับก็จะเป็นสองช่วงนะครับช่วงของวันที่สองจนถึงวันที่ห้านะครับเราจะเข้านวามพิษนาคนะครับแล้วก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งในวันที่ยี่สิบสองจนถึงวันที่ยี่สิบห้าเราเข้านวามพิษนาคอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าดาวเนี่ยมีการเดินถอยหลังนะก็จะส่งผลให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับในลักษณะต่างๆก็ต้องบอกว่านะครับนะเป็นช่วงจุดเปลี่ยนของชีวิตเนาะในช่วงของเดือนนี้ นะครับสำหรับชาวราศีกันก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง นะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับวินาศก็แปลว่าลับๆซ่อนเร้นนะครับปิดบังอำพรางนะไม่เปิดเผยนะครับนะในช่วงของวันที่หนึ่งนะจนถึงวันที่สิบสามเนี่ยดาวเจ้าเรือนวินาศของเราเองเนี่ยไปตกภพปัตตนินะครับนั่นก็หมายความว่า คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับอาจจะทำเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นทำให้เรา อึดอัดใจไม่สบายใจทำให้เราอับอายทำให้เราเสียหายในลักษณะต่างๆเนาะเพราะวินาศเนี่ยแปลว่าสิ่งไม่ดีงามทั้งปวงเนาะเนาะแล้วก็สิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะความไม่คาดคิดความไม่คาดฝันนะครับนะเกิดสาเหตุจากคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญานะก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับแล้วไปเจอกับดาวพฤหัสบดีเนาะที่เป็นดาวคู่มิตรของตัวเองนั่นหมายถึงว่าเวลาจะเจอเนี่ยมักที่จะเจอจากคนใกล้ชิดนะครับคนที่สนิทนะครับอาจจะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ คู่มิตรเนี่ยมันแปลว่าความสนิทเนาะพอมาจากภพไม่ดีเรือนไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้เช่นกันเนาะวินาศไปอยู่ในเรือนของปัตตานีก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของคู่สัญญาพอจบเหมาะตนุรักของเราก็อยู่ในเรือนมรณะด้วยนั่นหมายถึงว่าชาวราศีกันนะครับจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรยังไงต้องอย่าประมาทนะครับอยู่ในเงื่อนไขของความรอบคอบก็จะไม่มีปัญหาอะไรเนาะดาวพระอาทิตย์เองที่อยู่ในราศีมีน นะครับก็หนึ่งถึงสิบสามเสวยสมโนแห่งฤกษ์ก็เป็นฤกษ์กลางๆเนาะนะครับจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบสามเราจะเข้านวางปลูกเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณกับดวงชะตาหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วนะครับดาวเจริญวินาศนะครับตกภพมรณะเอาล่ะตามกฎเกณฑ์แล้วกันเนาะภพเสียไปอยู่ในเรือนภพเสียอันนี้ดีไปนะก็คือว่าเจ้ากันไปวินาศตกมรณะความวินาศไม่มีความวิบัติไม่มีความเสียหายไม่มีแต่ถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมเรามีดาวอะไรตั้งรับดาววินาศไม่ไปด้วยนะมันก็จะเกิดเหตุในภพนั้นเรือนนั้นก็อยู่ที่ว่า นะครับเราไปสัมพันธ์กับดาวอะไรภพอะไรแต่แน่ๆครับการที่ดาวเจ้าเรือนวินาศตกมรณะมักที่จะถูกคนไม่ให้เกียรตินะครับหรือทำอะไรข้ามหน้าข้ามตาหรือทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราอ่อนด้อยค่าหรืออะไรประมาณนี้เนาะนะเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังแล้วดาวพระอาทิตย์ตำแหน่งนี้ได้ถึงตำแหน่งมหาอุดเรามักที่จะมีปัญหาหรือขัดแย้งคนอื่นนะครับเพราะว่าคนไม่ให้เกียรติเรานะเราจะหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลยนะซึ่งตรงนั้นจะทำให้เรามีปัญหาทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอันนี้ก็ต้องลดละเลิกนะช่วงนี้นะนะครับเขาเรียกวินาศไปอยู่ในเรือนของมรณะและได้ตำแหน่งมหาอุดนะแล้วก็ไปกุมกับตัวเราเองคือดาวพระพุธด้วยลักษณะประมาณนี้นะครับก็จะส่งผลให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะเอาเป็นว่าอยู่แบบอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับนะพยายามสื่อสารอะไรยังไงก็ให้มีหลักเกณฑ์เนาะแล้วถ้าเกิดมันมีในเรื่องของความขัดแย้งอะไรเข้ามาเนี่ยก็นิ่งก่อนยังไม่ต้องเถียงยังไม่ต้องว่ายังไม่ต้องอะไรนะรอดูสถานการณ์ไปก่อนเพราะตอนนี้ดาวพูดอะไรไปเขาก็เข้าใจผิดเราอยู่ดีเหมือนกับหัวหน้างานหรือใครก็สุดแท้แต่นะฟังความข้างเดียวคือฟังแต่คนอื่นไม่ฟังเราพูดไปก็เสียประโยชน์เปล่าๆเนาะอันนี้เป็นต้องระมัดระวังเนาะเพราะดาวอาทิตย์กับดาวพุธเป็นดาวคู่วิชาการพอไปตกอยู่ในเรือนของมรณะ ก็คือไม่มีใครฟังเราเนาะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังเนาะตอนที่อยู่ในราศีเมษนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่สิบสี่จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบหกนาฬิกานะครับห้านาทีเนาะสิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดนะครับเข้าทลิตโทแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์ลำบากตอนต้นสบายตอนปลายจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด เราจะเข้านวางปุเอกนะครับนะจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่สิบแปดจนถึงวันที่ยี่สิบเราจะเข้านวางพิษเนาะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับเอาละต่อไปนะก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ดาวตกมรณะเยอะเนาะนะก็ต้องบอกว่าพยายามอย่าตะบะแตกนะแล้วก็พยายามอยู่ให้เป็นนะก็จะได้ไม่มีปัญหาเนาะต่อไปดาวพระอังคารนะครับ ดาวพระอังคารท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพสหชาติที่แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงพี่น้องท้องเดียวกันความสนิทอีกภพเรือนหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ นะ ทีนี้ดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยปรากฏว่าแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจเนาะก็ไปอยู่ในราศีเมถุนตั้งแต่ นะครับเดือนที่แล้วละนะครับเดือนนี้ก็ยังคงอยู่ทั้งเดือนนะการที่ดาวเจ้าเรือนมรณะ ไปอยู่ในเรือนของการงานเนาะแล้วก็ดาวพระพุธเองก็แลกบ้านกันแสดงว่างานที่เราเจอณปัจจุบันเนี่ยเป็นงานที่เราทิ้งไม่ได้นะครับเป็นงานที่มันสืบเนื่องเป็นนโยบายของบริษัทนะจะแบ่งให้คนอื่นทำก็ทำไม่ได้นะด้วยเป็นอนุเกษตรสลับเรือนเนาะนะก็ขอให้ตั้งใจเต็มที่นะครับนะก็ต้องบอกว่าดาวเนี่ยเวลามาจากมรณกรรมมันแปลว่าเราจะเบื่องานเนาะหรืองานมันเสียหายหนักนะก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถกันเต็มที่แหละนะครับนะเอาละนะครับอีกภพเรือนหนึ่งเขาเรียกว่าสหชะที่แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงสหชะกรรมะเพื่อนนะครับนะจะช่วยได้ นะครับหรือองค์ความรู้อะไรต่างๆเนาะที่ เอ่อเป็นเคสตัวอย่างนะครับของสังคมสามารถช่วยได้เพราะคำว่าสหชาแปลว่าคนหมู่มากสหชาวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนกรรมะก็แสดงว่าวิถีชีวิตหรือการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยนะครับสามารถได้รับผลประโยชน์จากสังคมและคนหมู่มากได้ในกรณีที่เป็นทักษะที่ดีนะครับเช่นเป็นเดชศรีมนตรีนะเราก็ลองดูเคสเก่าๆนะครับว่าคนที่เจอสถานการณ์เดียวกับเราเนี่ยเขาแก้ไขปัญหายังไงนะเราก็เอามาเป็นแนวทางตัวอย่างนะแล้วก็ดำเนินการไปเนาะถ้าเป็นทักษะที่ดีสามารถช่วยได้แต่ถ้าเป็นการลักกินีอย่างที่ผมบอกอะนะครับจะออกในเรือนของมรณะเยอะก็จะยุ่งยุ่งเกี่ยวเรื่องของการงานเนาะก็ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงจะได้ไม่มีปัญหาเนาะนะครับเอาละนะครับตอนที่อยู่ในราศีเมถุนนะฮะหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดเข้าเทวีฤกษ์นะเป็นฤกษ์นางพญาฤกษ์สะดวกสบายวันที่ยี่สิบสองจนถึงวันที่สามสิบนะครับเราจะเข้าเพชฌฆาตฤกษ์เข้าเป็นเรื่องของการตัดสินใจ นะจุดที่ให้คุณนะครับจะเป็นในวันที่สิบหกจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะเราจะเข้านวางปูเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่ยี่สิบแปดจนถึงวันที่สามสิบเราจะเข้านวางพิษสุนัขนะก็ให้ระมัดระวังความขัดแย้งช่วงนั้นไม่ควรทำอะไรเนาะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์นะความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวอีกภพเรือนหนึ่งเป็นดาวคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ครองนะโอเคนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งนะจนถึงวันที่สิบแปดอันนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรนะดาวยังคงเป็นเกษตราธิบดียังให้คุณกับดวงชะตาลักษณะต่างๆนะจะเป็นช่วงที่เนื้อหอมมีคนเข้ามาจีบเจิบเยอะแยะนะถ้าเป็นทักษะที่ดีนะนะครับแต่ถ้าเป็นการละกินีมันก็จะตรงข้ามก็จะมีแต่เรื่องยุ่งๆคนที่เข้ามามีนัยยะซ่อนเร้นอะไรก็ว่ากันไปนะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนพันธุพันธุปัตตนิก็สามารถร่วมนะครับวางแผนการกับบริษัทนะกับหัวหน้างานหรือคนที่เป็นคนที่สามารถตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตบริษัทอะไรต่างๆเนี่ยเป็นในทิศทางที่เดียวกันนะเพราะพันธุไปอยู่ในเรือนปัตตานีอันนี้ถือว่าดีนะครับนะแต่ก็ต้องบอกว่า นะครับตอนที่ดาวอยู่ในราศีนะครับมีนก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เฮง ช่วงสุดท้าย นะเพราะดาวเนี่ยนะครับจะเข้านวางปุกเอกในช่วงวันที่หกจนถึงวันที่สิบแปด นะเป็นการทิ้งทวนนะจะทำอะไรเกี่ยวเรื่องคู่ค้าคู่สัญญานู่นนี่นั่นอะไรไงเนี่ยนะครับได้รับการตอบรับที่ดีนะมีการเปิดโอกาสให้เรานำเสนอผลงานนู่นนี่อะไรก็ว่ากันไปนะแต่หลังจากนั้นมันจะพลิกเป็นหน้ามือเป็นหลังมือและต้องระมัดระวังนะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิหรือคู่สัญญาเนี่ยตกมรณะ แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจที่เกิดจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยอาจจะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะอาจจะมีการพลิกลิ้นอาจจะมีการเปลี่ยนข้างนะครับหรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเอาเป็นว่าทำให้เราเองเนี่ยเสียอารมณ์เสียความรู้สึกนะกับคู่สัญญาในลักษณะต่างๆแต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักถ้ารักกันมากสุขภาพของคู่ครองก็อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยนะแต่ถ้าเกิดว่าทะเลาะกันอยู่เนืองๆช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ ไม่เข้าใจกันมากขึ้น เนาะเพราะปัตตนิมรณะเนี่ยแปลว่าคู่ทำให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจแล้วก็มันก็มักที่จะมีปัญหาในลักษณะต่างๆแล้วจะเป็นส่งผลให้เราเองเนี่ยอาจจะตัดสินใจอะไรค่อนข้างจะไม่รอบคอบดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวรอบคอบเป็นดาว เขาเรียกว่าเป็นดาวสติปัญญาพอตกมรณะปุ๊บเนี่ย แสดงว่าเราเองเนี่ยจะเป็นผู้ที่ตัดสินใจเร็วนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสจะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เรานับถือก็อาจจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอาจจะย้ายแผนกหรือไปอยู่ที่อื่นจนช่วยเหลือเราไม่ได้นะอันนี้ก็นะถ้าเป็นกาลกินีต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็เป็นแค่ภพเรือนธรรมดาว่าปัตตนิมรณะก็อาจจะนะครับเสียอารมณ์เสียความรู้สึกจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ได้เนาะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือนพันธุนะพันธุมรณะเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของความขัดแย้งเนาะนะครับที่เกิดกับที่บ้านก็ได้ที่ทำงานก็ได้นะครับหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องของหลักทรัพย์ถูกเบียดเบียนเรื่องทรัพย์สินเงินทองเงินตรานะครับก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าจะดีไม่ดีก็ต้องอยู่ที่นะครับทักษะตั้งรับนะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็เป็นแค่ภพเรือนธรรมดานะก็อาจจะมีเรื่องจุกจิกนิดหน่อยนะแต่ถ้าเป็นกาลกินีก็ต้องบอกว่านะครับเราเองถูกคนอื่นบุกรุกที่ดินก็ได้หรือเล่นแร่แปรธาตุนะแต่ถ้าเกิดมันเกิดเรื่องมันมีคู่สัญญา นะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนพันธุแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิปัตตนิแปลว่าคู่สัญญานะพอตกมรณะเนี่ยมันก็ทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นนั่นหมายถึงว่าชาวราศีกันนะฮะเวลาจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรยังไงนะพยายามอย่า ปากเปล่าเนาะพยายามอาจจะต้องมีหลักฐานนะจะเป็นอีเมลหรือเขียนหรืออะไรยังไงก็ต้องมีไว้อะแบบมาไว้ใจนู่นนี่นั่นเหมือนแต่ก่อนค้าขายก็เป็นสิบปียี่สิบปีไม่เคยมีปัญหาอ่ะเมื่อก่อนแล้วไม่มีอ่ะแต่ตอนเนี้ยมีแล้วนะเพราะดาวหลายดวงตกมรณะนะก็อย่าประมาทละกันนะผมมองว่าอย่างนี้นะนะครับดาวพฤหัสตอนที่เข้าไปก็ยังคงเสวยทนิโทเลิกเนาะเข้าในวันที่สิบเก้าและอยู่ตรงนี้หนึ่งปีเลยนะครับนะเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีนะก็ดาวหลายๆดวงนะตกภพมรณะเนาะยังไงก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะต่อไปดาวพระศุกร์นะ ดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน แล้วท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จนะโอเคในช่วงของเดือนที่แล้วก็โดนไปพอสมควรแล้วล่ะเพราะว่า ดาวการเงินก็ตกมรณะมีปัญหาเรื่องของเงินนะครับมีปัญหาเรื่องการจับจ่ายใช้สอยอาจจะต้องคุมค่าใช้จ่ายตัวเองนิดนึงอะไรไม่จำเป็นเราก็อย่าใช้นะแต่อยู่แป๊บเดียวนะครับอยู่แค่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะเท่านั้นเองหลังจากนั้นก็จะย้ายราศีอีกภพเรือนหนึ่งนะครับสุภะนะครับไปอยู่ในเรือนมรณะทำอะไรยังไงไม่ค่อยจะสำเร็จหรือไม่ค่อยจะราบรื่นนะมีปัญหาในเรื่องของมุมมองความคิดนะถูกคนเบียดเบียนถูกคนทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะก็ถือว่าไม่ค่อยจะโอเคนะ นะครับดาวที่ดาวพระศุกร์นะครับอยู่ในราศีเมษนะครับหนึ่งถึงห้าเข้ามาหัตถโนแห่งเลิกเลิกเศรษฐีใหญ่หกถึงเจ็ดเข้าโจโลเลิกเป็นเลิกต่อสู้แข่งขันจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่สามถึงวันที่ห้าเราจะเข้านวางปู่เอกนะก็ต้องบอกว่าตอนที่ดาวพระศุกร์เนี่ยตกนะครับมรณะก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะนะหลายๆอย่างเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับหลังจากนั้นดีแล้ว นะหลังจากนั้นเนี่ย ดาวความสำเร็จนะเป็นเกษตราธิบดีนั่นก็หมายความว่าชาวราศีนะครับการไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นดาวพระศุกร์จะให้คุณนะครับนั่นหมายถึงว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน มีคนคอยช่วยเหลือนะครับนะก็สามารถไปคนมาปรึกษาเราในเรื่องราวต่างๆได้อันนี้ถือว่าโอเคนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับนะที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน นะดาวเจ้าเรือนการเงินก็เป็นสถิตอยู่ในภพสุภาพแปลว่าความรู้ความสามารถของเราเนี่ยนะครับทำให้เรามีเงินมีทองนะยิ่งคนที่ทำงานเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษนะครับต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นทนายความนะไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลหรือไม่ว่าจะเป็นอะไรที่มันใช้ความสามารถพิเศษเนี่ยจะทำให้เกิดเงินเกิดทองนะครับทำให้ประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินเงินทองในกรณีที่ดาวพระศุกร์เราไม่ได้เป็นกาลกินีเนาะเราจะได้รับผลดีจากฝังเอ่อเราจะได้รับผลดีเกี่ยวเรื่องของการเงินนะก็เกิดจากความรู้ความสามารถเรานั่นแหละนะครับก็ถือว่าโอเคดาวพระศุกร์เป็นเกษตรนะครับนะย้ายเข้าไปในวันที่แปดจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาที นะครับหนึ่งถึงสิบหกเข้าโจโลเลิกเลิกต่อสู้แข่งขันช่วงชิง สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดเข้าภูมิปโลแห่งเลิกเลิกแห่งความมั่นคง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเข้าเทสาตีก็เป็นเลิกของการเดินทางหรือเลิกของคนหมู่มากนะครับในลักษณะต่างๆเนาะจุดที่นะครับให้คุณกับดวงชะตาจะเป็นในวันที่ยี่สิบหกจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเราจะเข้านวางปลูกเอกนะครับจุดที่ให้โทษหรือจุดที่ไม่ควรทำอะไรเลยจะเป็นในวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบสองเราจะเข้านวางพิษนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังเนาะแต่แน่นอนการที่ดาวกลับบ้านมาเป็นเกษตรนะครับและไม่ได้มาจากภพเสียก็ส่งผลให้ชาวราศีกันอย่างน้อยเรื่องของการเงินเรื่องของคนอุปถัมภ์ค้ำจุนหรือคนที่คอยช่วยเหลือเราในลักษณะต่างๆยังมีอยู่นะครับนะแต่ดาวอื่นแค่ตกภพมรณะเท่านั้นเองก็แค่เรามันระวังตามดวงดาวนะแต่ดาวการเงินกับดาวความสำเร็จเป็นเกษตรเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วนะถือว่าการเงินดีนะต่อไปนะครับนะเรามาดูกันต่อดาวพระเสาร์ นะครับ ดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรืออันเดียจินตนาการปุตตะลูกหลานบุตรหลานอันนี้ก็ต้องบอกว่านะครับนะตั้งกับย้ายเข้ามาอยู่ในราศีกันเออโทษทีตั้งแต่ย้ายเข้ามาในราศีกุมแล้วก็ต้องอยู่ตรงนี้ไปยาวนานถึงสองปีครึ่งนั่นก็หมายความว่าชาวราศีกันให้ระมัดระวังในเรื่องของมุมมองความคิดทัศนคติแล้วอย่าไปหลงระเริงนะครับเกี่ยวเรื่องของอบายมุขนะครับเรื่องของความคึกคะนองไปลองสิ่งที่มันไม่ดีนะครับต้องระมัดระวังเพราะจะกลายเป็นปุตตะเข้าไปว่าคึกคะนองเนาะอริก็ทำให้เราลำบากทำให้เราเดือดร้อนนะแล้วอย่าไปยุ่งเรื่องของการพนันหนี้อะไรประมาณนี้เนาะแล้วพยายามอย่าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของหนี้สินอะไรยังไงก็ต้องระมัดระวังนะรวมทั้งบุตรหลานลูกหลานก็อย่าไปไว้ใจมากนะทำอะไรยังไงต้องอยู่ในเงื่อนไขของความไม่ประมาทนะแต่ทีนี้หนักหรือเบาเนี่ยอยู่ที่ว่าดาวตั้งรับเนาะแต่ถ้าดาวพระเสาร์ไม่ได้เป็นกาลกินีปีนี้เบาไปเยอะโดนแค่ภพเรือนแต่ถ้าเป็นกาลกินีอันนี้ก็ถือว่าโดนเยอะพอสมควรนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังเนาะดาวพระเสาร์ย้ายเข้าไปก็นะครับยังคงเข้าเทสาตีอยู่นะเลิกคนหมู่มากเลิกท่องเที่ยวนะครับต่อไปเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึงนะดาวพระราหูท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอริอริก็แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะณตอนนี้นะครับนะก็ยังคงเหมือนเดิม นะก็ตกภพมรณะเขาเรียกอริตกมรณะถ้าเรามองในมุมดีก็หมายความว่า ตัวของเราเองเนี่ย นะอยู่เป็นเอาตัวรอดได้นะไม่สร้างศัตรูอะไรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดบังเอิญดาวนะครับพระราหูปีนี้ของเราเป็นกาลกินีอันนี้ก็จะมีปัญหานิดนึงนะครับนะก็เนี่ยแหละตามดาวที่อยู่เนี่ยรอบนอกนะครับนะที่จรเข้ามาเนี่ยกองกันเนี่ยพอสมควรก็จะเป็นปัญหานะถ้าเกิดในพื้นดวงมีดาวตั้งรับอีกก็จะซ้ำเข้าไปอีกนะก็ต้องระมัดระวังนะแต่ตามภพเรือนน่ะตามกฎเกณฑ์เนี่ยภพเสียอยู่ในเรือนเสียเนี่ยอันนี้ถือว่าเจ้าไปนะแต่ถ้ามีดาวตั้งรับก็ต้องให้ระมัดระวังเรื่องนั้นเรือนนั้นซึ่งเป็นดวงเฉพาะตัวของแต่ละบุคคลแต่ให้เรารู้เบื้องต้นก่อนว่าอริไปมรณะก็แปลว่าศัตรูไม่มีศัตรูหมดไปเอาแค่นี้ก่อนนะครับนะพระราหูเองนะครับนะณตอนนี้นะครับก็นะครับเสวยทลิโทแห่งฤกษ์นะครับนะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเลยจุดที่คุณจะเป็นในวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเราจะเข้านวางปูเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณแต่ให้คุณในเรือนมรณะผมว่าอยู่นิ่งๆก่อนดีกว่านะครับเอาละต่อไปนะครับนะดาวพระเกตนะดาวพระเกตเป็นดาวโกวิญญาณเนาะกลุ่มลัคนาส่งผลในเรื่องเซนส์และเซนส์มาเติมมาแรงเลยนะแต่ก็แฝงเรือนตามพระพุทธไปเนาะก็อยู่ในเรือนมรณะเนาะก็แปลว่าตัวของเราเองเนี่ยถ้าในมุมดีฝึกจิตปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยดีแต่ถ้ามุมเสียเนี่ยมักที่จะดลจิตดลใจให้เราทำแต่เรื่องยุ่งๆทำให้ปวดหัวนะก็แนะนำว่าให้สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเอาตามขนาดที่เราชอบนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่ก็ช่วยได้แล้วก็แผ่เมตตาขออโหสิกรรมไปนะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีอย่างยิ่งขอทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุเก้าดูตลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งนะครับ ตอนนี้นะครับมีมิติใหม่นะครับ มีลูกทุ่งออนไลน์เทรนใหม่ของคนลูกทุ่งนะครับ ฟังก่อนโดนกว่าคลิกเลยพิมพ์ค้นหาคำว่าลูกทุ่งออนไลน์นะครับ จะมีให้เราเนี่ยทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับ YouTube นะมีดาราหมุนเวียนเปลี่ยนกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ สลับเปลี่ยนกันเป็นช่วงๆไปนะครับ แล้วก็มีการขอเพลงนะครับ มีการคุยมีการอะไรสนทนากันก็ว่าไปก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่นะครับของวงการลูกทุ่งนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับ ผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ